กรณีคุณสมยศนี่คือยังไงนะครับ
คุณสมยศนะฮะ เอ่อ คุณสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงอดีต นายกสมาคมฟุตบอลเนาะ อดีตผบตรที่แกส่งจดหมายไปถึงมาดามแป้งนะ ไอฉบับล่าสุดคือแกส่งไปเมื่อวานนี้ครับและแกส่งตรงรอบเนี้ยแกส่งตรงถึงมาดามแป้งเลยนะฉบับแรกเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแกส่งไปที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแต่เมื่อวานนี้เป็นฉบับที่ส่งตรงถึงมาดามแป้ง แล้วเรื่องของเรื่องในฉบับที่สองเนี่ยแกบอกว่าตามที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำแถลงข่าวไปเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็บอกว่ามันส่อว่าจะเข้าข่ายบิดเบือนนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการใส่ร้ายป้ายสีนะครับเป็นข้อมูลที่เข้าข่ายจะไม่เป็นความจริงแบบนี้บิดเบือน และก็สร้างความเสียหายเกิดขึ้นกับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงตัวท่านเองแบบนี้ ทีนี้ปรากฏว่า ในย่อหน้าที่สองเนี่ย เพื่อนๆ คุณสมยศเขียนว่า ในเมื่อสร้างความเสียหายแบบนี้แล้วเนี่ย หากท่านท่านหมายถึงมาดามแป้งคือตัวนายกสมาคมเนี่ย หากมาดามแป้งเห็นว่าการกระทำของคุณสมยศเองเนี่ยเข้าข่ายฝ่าฝืนกฎหมาย และเข้าข่ายขัดต่อข้อบังคับและระเบียบของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็ขอให้ใช้สิทธิ์ในฐานะตัวแทนของสมาคมเนี่ย โดยมาดามแป้งเนี่ย ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อที่จะเอาผิด แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวกับผมหมายถึงตัวพลตำรวจเอกสมยศ ได้ชี้แจงแล้วก็แถลงข้อเท็จจริง ได้เอาหลักฐานมายันในศาลว่างั้นเถอะ ประเด็นที่ผมวิเคราะห์ต่อนิดนึงต่อเนื่องเนี่ยนะ <laughs> เอาจริงๆเนี่ยตั้งแต่ฉบับแรกแล้ว ท่านก็สามารถคือถ้าท่านมีหลักฐานในมืออยู่ถูกไหม ทั้งไอ้ใบเสร็จทั้งไอ้บิล ใบรับเงินเดือนใบรับสิทธิวิหลักฐานการบริจาค ทำไมท่านไม่แสดง ขีดเส้นเจ็ดวันทีนี้รอบเนี้ยฉบับเนี้ยผมมาถามว่า ถ้าท่านคิดว่าการแถลงข่าวของมาดามแป้งสร้างความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยนะ จริงๆท่านไปท่านไปฟ้องเองเลยก็ได้นะ <laughs> เพื่อนๆนึกภาพตามผมออกไหมจริงๆท่านไปฟ้องเองเลยก็ได้ไม่ต้องบอกให้มาดามแป้งไปฟ้อง มันก็แปลกๆดีเดี๋ยวตามดูเรื่องนี้ต่อไปครับ